สวัสดีครับ สุขสันต์วันเกิดครับ Happy Birthday 38 ปีของ GMM Grammy สดใสสู่วันใหม่ด้วยกันครับ ไม่ใช่แค่ผมครับ คนนี้ด้วย
Happy birthday to you, all of you, all of us นะครับ Happy birthday นะครับ 38 ปีมันแป๊บเดียวจริงๆเลยนะครับ ธรรมดาเราจะเจอกันแล้ว แต่ว่าวันนี้เราอยู่ที่บ้านกันอยู่ แต่อยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นไร เพราะเราแกรมมี่ด้วยกัน เรามีแกรมมี่อยู่แล้วนะครับ ครบรอบ 38 ปีแล้ว ขอให้พวกเราสุขภาพแข็งแรงมากๆ ข้ามทุกสิ่งกีดขวางไปให้ได้ ข้ามไปพร้อมๆกับพี่ชายใจดีของเราคือพี่บูลนะครับ พี่บูลแข็งแรงมากๆ พี่บูลสุขภาพแข็งแรงและพี่บูลก็รักพวกเรา เราก็รักพี่บูลใช้ความรักเนี่ยนะครับเป็นอาวุธในการต่อสู้ทุกอย่างเลยนะครับ ขอให้พวกเรามีสุขภาพที่แข็งแรงสุขภาพจิตสุขภาพกาย และขอให้ทำทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จทุก ๆ อย่างเลยนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างเลยนะครับ สาธุสาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงครับ สดใสสู่วันใหม่ไปด้วยกัน
Happy Birthday สำหรับแกรมมี่นะครับ ครบ 38 ปีแล้วนะครับ ผู้บริหารทุกท่านนะครับ มีความสุขมีแต่สิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตเลยนะครับ
ขออวยพรให้กับแกรมมี่นะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับผมแล้วก็มีผู้ติดตามขึ้นมาอีกเยอะๆ แล้วก็ผลิตผลงานผลิตศิลปินดีๆเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ
38 ปีของแกรมมี่ค่ะ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทั้งปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปนะคะ อยู่กับวงการเพลงไทยของเราไปนานๆค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีๆก็คือวันเกิดของแกรมมี่นะครับขออวยพรนะครับให้แกรมมี่นะครับผลิตทั้งศิลปินดีๆ เพลงดีๆ มาให้พวกเราทุกคนชาวไทยได้ฟังกันต่อไปนะครับ
Happy Birthday ค่ะ 38 39 40 41เรื่อยๆเลยนะคะ
ก็อยากจะให้ทีมงานของแกรมมี่ทุกคน ศิลปินทุกคน พี่ๆทุกคนที่ไม่ว่าจะอยู่หรือเกษียณไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็แกรมมี่เจริญเจริญนะครับผม
เนื่องในโอกาสนี้อยากขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทีมงานทุกคน ผลิตผลงานดีๆ ผลิตคอนเทนต์ดีๆ ผลิตศิลปินดีๆ ผลิตเพลงดีๆ อยู่คู่คนไทยอย่างนี้เป็นปีที่ 39 40 แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว GMM Grammy ทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับการทำงานนะครับทำงานด้วยความรักและรอยยิ้ม แล้วก็มอบความสุขให้กับทุกๆ คนอย่างนี้ตลอดไปนะครับ แล้วเจอกันเร็วๆนะครับ มีความสุขมากๆทุกๆคนครับ
วันเกิด GMM Grammy ปีนี้เราจะโตไปด้วยกันมากกว่าเดิมครับ แล้วก็ความสุขที่เราขาดหายไปจะกลับมามากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป Happy Birthday GMM Grammy ครับ
สำหรับในโอกาสครบรอบ 38 ปีแกรมมี่นะคะ ก็ขอให้ยิ่งใหญ่เติบโตไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นที่ขัดเจียระไนเพชรที่สวยๆ ประดับวงการดนตรีไทยตลอดไปค่ะ
เข้าสู่ 38 ปีของแกรมมี่นะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับที่อยู่ในแกรมมี่แล้วก็ทั้งตัวบริษัทแกรมมี่ด้วยนะครับ อยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วก็พวกเรา Instinct ก็จะทำเพลงใหม่ๆเพลงดีๆให้ได้ฟังกันไปเรื่อยๆนะครับตลอดไปครับผมขอบคุณมากครับ
ความสำเร็จใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นเป็นความสำเร็จร่วมกันของคนจำนวนมากนะครับในทุกๆแผนกในทุกๆอย่างที่ทำด้วยกันลงไปและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะมีปีที่ยอดเยี่ยมด้วยกันในปีถัดไป สู้ด้วยกันครับ
Happy Birthday to you นะครับแกรมมี่ GMM วู้ฮู้นะครับ 38 ปี ก็อยากได้เลยขอให้แข็งแรงแข็งแรง ขอให้อยู่เป็นร่มโพร่มไทรชายคาไปนานๆ ยิ่งยืนนาน สาธุ เฮ้ Happy Birthday to you ครับผม
ผมก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจของความบันเทิง และก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคม แล้วก็ขอให้เป็นขวัญใจของมหาชนตลอดกาลครับ
ก้าวเข้าสู่ปีที่ 38 นะครับ ก็ปีต่อไปก็ขอให้มีความสุขเช่นกัน ที่ขาดไม่ได้เลยคือบริษัทแกรมมี่ นะครับ แล้วก็คนที่ทำงานเบื้องหลังทั้งหมดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขสันต์วันเกิดนะครับ ครบรอบ 38 ปีครับ Happy Birthday ครับ
ขอให้เป็น 38 ปีที่มั่นคงแข็งแรงตลอดไป แล้วก็ยังคงเป็นองค์กรที่สร้างบทเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงตลอดไปค่ะ อยู่ไปยาวๆเลยนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ 38 ปีค่ะ มากกว่านั้นเลยนะคะ จนถึงเป็นร้อยๆปีเลยค่ะ
Happy Birthday แกรมมี่นะครับครบ 38 ปีแล้วนะครับ ก็ขอให้มีปีตลอดไปก้าวต่อไปอย่างมั่นคงนะครับ อยู่คู่คนไทยไปตลอดอีกนานแสนนานเลยนะครับ Happy Birthday แกรมมี่จ้ะ
เตอก็ขอให้พี่ๆผู้บริหาร พี่ๆพนักงาน แล้วก็พี่ๆทีมงานนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะสดใสสู่วันใหม่ค่ะ
Happy Birthday Grammy นะคะ ครบรอบ 38 ปีแล้วนะคะ อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานมากๆ และขอให้อยู่คู่กับคนไทยแบบนี้ตลอดไป ที่สำคัญที่สุดนะคะ ห่างไกลจากโรคภัยต่างๆ ค่ะ รวยๆ ปังๆ เฮงๆ ค่ะ Happy Birthday Grammy ที่รักของทุกคนค่ะ
ยังไงก็ขออวยพรทั้งตัวแกรมมี่แล้วก็พี่ๆพนักงานทุกๆคนนะครับ ขอให้มั่นคง ขอให้สุขภาพแข็งแรงที่สำคัญนะครับ ผมขอให้ผ่านทุกวิกฤตไปได้นะครับ ยังไงก็ขอให้อยู่คู่คนไทยเป็นนานๆนะครับ Happy Birthday ครับผม
Happy Birthday ครบรอบ 38 ปีแกรมมี่นะครับ ขอให้กิจการรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วขอให้อยู่คู่ฟ้าเมืองไทยแบบนี้ตลอดไปนะครับ Happy Birthday ครับ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ GMM Grammy นะคะ 38 ปีแล้วค่ะ จะต้องมีปีที่ 39 ปีที่ 40 และปีต่อ ๆ ไปแน่นอนค่ะ
ก็ขอขอบคุณแฟนๆ ทุกๆ คนนะครับผมที่อยู่กับเรามาตลอด 38 ปีนะครับ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ ครบรอบ 38 ปี และอยู่กันไปอีกนานๆนะครับ